ณ มหารัตนวิหารคด 6 วัดพระธรรมกาย ได้จัดพิธีตักบาตรฉลองพระใหม่ โครงการอุปสมบทหมู่ระดับอุดมศึกษารุ่นที่ 50 ภาคฤดูหนาว โดยมีพ่อแม่ผู้ปกครอง และสาธุชนมาร่วมตักบาตรพระใหม่เป็นจำนวนมาก ภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่านบูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า ส่วนคณะเจ้าภาพก็ได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และกล่าวคำอธิษฐานจิต ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา พร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญใหญ่ในพิธีตักบาตรพระใหม่ในครั้งนี้ค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของการตักบาตรฉลองพระใหม่ในครั้งนี้ เพื่อให้ผู้ปกครองญาติมิตร รวมทั้งพุทธศาสนิกชนผู้มีบุญ ได้สั่งสมบุญใหญ่กับพระภิกษุบวชใหม่ นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงออกถึงวัฒนธรรม และประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ในการตักบาตรร่วมกัน เพื่อเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาสืบไป ส่วนพ่อแม่ผู้ปกครองที่บุตรหลานและคนในครอบครัวได้บวชก็ต่างปลื้มปิติที่ได้มีโอกาสมาใส่บาตรพระลูกชาย ได้เห็นบุตรหลานบวชในพระพุทธศาสนา ยกฐานะจากผู้นับถือพระรัตนตรัย ขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับพระภิกษุบวชใหม่ทุกรูป ที่อุทิศตนมาบวชเพื่อเป็นอายุพระพุทธศาสนา และเป็นเนื้อนาบุญให้แก่พุทธศาสนิกชนค่ะ
ก็วันนี้ดีใจมากเลยค่ะ ได้มารับบุญเป็นประธานตักบาตรนะคะ ในพิธีตักบาตรพระใหม่ค่ะ แล้วก็วันนี้รู้สึกปลื้มมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาเห็นเนื้อนาบุญของเรานะคะ ที่ทุกท่านได้ไปเชิญชวนชายแมนๆทั่วประเทศนะคะ มาบวชในโครงการนะคะทำให้ได้มีเนื้อนาบุญมาเป็นอายุพระพุทธศาสนาต่อไปค่ะ แล้วก็เห็นญาติโยมมาในวันนี้นะคะ รู้สึกทุกท่านเนี่ยมีความปลื้มปิติเลยที่ลูกหลานแล้วคนที่บ้านนะคะ ได้มาบวชแล้วก็ได้มารับบาตรในวันนี้ค่ะ การได้มาสนับสนุนกิจกรรมตักบาตรนะคะ ทุกๆ ครั้งเลยที่ได้สนับสนุนหรือร่วมบุญพิธีกรรมต่างๆ หรือว่าในการจัดกิจกรรมพระพุทธศาสนาค่ะ ครอบครัวเราถือว่าดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเกิดไม่มีเจ้าภาพหรือว่าผู้สนับสนุนค่ะ กิจกรรมต่างๆ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างยากลำบากนะคะ แล้วก็เราก็อยากจะสนับสนุนเต็มที่นะคะ แล้วก็ให้ทุกๆท่านได้มาร่วมบุญในครั้งนี้ค่ะ